สถานีรถไฟหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สถานีเดิม สร้างในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ รัชกาลที่หก เป็นสถานีชั้นหนึ่ง ในเส้นทางรถไฟสายใต้ เป็นหนึ่งในโครงการรถไฟทางคู่ และเป็นหนึ่งในโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพปาดังเบซาร์ สถานีรถไฟหัวหินเดิมได้ชื่อว่าเป็นอีกสถานีหนึ่งที่มีความงดงามที่สุดในประเทศไทย สวยคลาสสิก ด้วยอาคารไม้สถาปัตยกรรมวิคทอเรีย สีครีมตัดกับสีแดงงดงาม และเอกลักษณ์ของสถานีนี้คือพลับพลามงกุฎเกล้า พลับพลาจตุรมุข ในสมัยรัชกาลที่หก ปัจจุบันสถานีเดิมนี้ได้งดให้บริการและได้ย้ายที่ทำการแห่งใหม่ และตัวสถานีเดิมได้รับการอนุรักษ์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญทางประวัติศาสตร์